สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับสาวแป๋วคนอุดรนะคะ สาวแป๋วคนอุดร วันนี้จะมาพูดเรื่องนะคะ โครงการคนละครึ่งนะคะ เพื่อนๆเตรียมตัวกันหรือยังคะพรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับเฟส2และสำหรับคนที่ลงทะเบียนเฟส1ไปแล้วแล้วจะกดรับสิทธิ์ยังไง ก็คือมาดูกันนะคะ ดูพร้อมกันเลย โครงการคนละครึ่งเปิดรายละเอียด 3 ขั้นตอนรับเงินเพิ่ม 500 บาทสำหรับผู้ใช้เฟส1นะคะ ยืนยันเพื่อรับสิทธิ์นะคะ ในวันที่ 16 ธันวาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 5 ทุ่มนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะขั้นตอนกดรับสิทธิ์สำหรับผู้ใช้เฟส1นะคะ ก็คือขั้นตอนแรกก็คือ เข้าสู่ G-Wallet บนแอปเป๋าตังกดเมนูคนละครึ่งนะคะ กดเมนูคนละครึ่ง แล้วก็ขั้นตอนที่ 2 กดยอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์นะคะนี่นะคะ กดยอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์นะคะ 3 ก็คือแสดงผลการรับสิทธิ์สำเร็จนะคะ แค่นี้เอง รายละเอียดการใช้สิทธิ์สำหรับผู้ที่ยังเหลือจำนวนเงินจากระยะที่ 1 สามารถใช้สิทธิ์ได้ตามปกติหลังจากกดยืนยันรับสิทธิ์นะคะ 500 บาท ส่วนผู้ที่ได้ใช้ครบแล้วนะคะ 3,000 บาทในระยะที่ 1 จะสามารถใช้ในระยะที่ 2 ได้วันที่ 1 มกราคม 64 เป็นต้นไปนะคะ กรณีเหลือสิทธิ์คนละครึ่งเฟส1สามารถใช้สิทธิ์ได้ตามปกติตามนี้เลยนะคะ กรณีใช้สิทธิ์เฟส1ครบก็คือสามารถใช้สิทธิ์เฟส2ได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นไปนะคะ ถึงวันที่ 31 มีนานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปลาบักเติ้ล